สวัสดีค่ะรับชมข่าวในพระราชสำนักทางไทย พี บี เอส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้อัยการประจำกองเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ เวลา สิบนาฬิกาสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริอัยการสูงสุดนำอัยการประจำกองสำนักงานอัยการสูงสุดจำนวน เจ็ดสิบห้า คนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ โอกาสนี้นายจุมพลพันธ์สำริดรองอัยการสูงสุดนายวัชระอินทุสุดอธิบดีอัยการสำนักงานอัยการคณะกรรมการอัยการและว่าที่ร้อยตรีสมบัติพรหมเมธเลขานุการอัยการสูงสุดร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย ในการนี้มีพระราชดำรัสแก่อัยการประจำกองเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานในการคุ้มครองสิทธิของประชาชน
และอำนวยความเกี่ยวข้อง กันทั้งหมดการอำนวยความยุติธรรม ของส่วนรวมดี และปฏิบัติหน้าที่ให้ทุกท่าน มีความ ข้าพเจ้ามีความยินดีที่ได้ฟังอัยการทุกคน กล่าวคำปฏิญาณโดยพร้อมเพรียงกัน ก่อนออกไปปฏิบัติหน้าที่ ท่านทั้งหลาย เมื่อสมัครใจมาเป็นอัยการ ย่อมทราบดีอยู่แล้วว่า จะต้องมีหน้าที่หลายด้าน ทั้งคุ้มครองสิทธิของประชาชน รักษาผลประโยชน์ของรัฐ และอำนวยความยุติธรรมในบ้านเมือง แต่หน้าที่ทั้งหลายนี้ แท้ที่จริง ก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกันทั้งหมด เพราะการคุ้มครองสิทธิของประชาชน อย่างถูกต้องเป็นธรรม ก็คือการอำนวยความยุติธรรมให้บังเกิดขึ้น อันจะนำมาซึ่งความดีความเจริญและความผาสุกมั่นคงของส่วนรวม ประเทศชาติ จึงขอให้ทุกคนตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ของตน โดยตระหนักถึงผลอันยิ่งใหญ่ ที่ประเทศชาติและประชาชน จะได้รับอยู่เสมอ แต่ละคน ก็จะมี กำลังใจในการรักษาความดี และปฏิบัติหน้าที่ได้สมดังคำปฏิญาณ ขออำนวยพรให้ทุกท่าน มีความสุขความเจริญ และความก้าวหน้ารุ่งเรืองในอาชีพการงานยิ่งยิ่งขึ้นไป
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต เนื่องในโอกาสวันฟื้นฟูเอกราชของสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตซึ่งมีในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พณท่านนายจูแซรามุสออตาประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตกรุงดิลี ในโอกาสวันฟื้นฟูเอกราชของสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเต ข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีด้วยใจจริงเพื่อท่านประธานาธิบดีประสบแต่ความสุขสวัสดีและมีพลานามัยสมบูรณ์ทั้งเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขและความเจริญรุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวติมอร์เลสเตประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตมีความสัมพันธ์ฉันมิตรที่เข้มแข็งบนพื้นฐานของความเคารพยกย่องและความปรารถนาดีที่มีต่อกันเสมอมา ประเทศของเราได้พัฒนาความสัมพันธ์ร่วมกันทั้งในระดับทวิภาคีและในกรอบความร่วมมือระหว่างอาเซียนกับติมอร์เลสเต ข้าพเจ้ามั่นใจว่าประเทศของเราทั้งสองจะยังคงร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดต่อไปเพื่อสร้างเสริมความร่วมมือระหว่างกันโดยเฉพาะในด้านเศรษฐกิจการพัฒนาอย่างยั่งยืนเทคโนโลยีและการศึกษาเพื่อประโยชน์สุขยิ่งขึ้นไปของประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่าย พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในพิธีต้อนรับเรือตัดน้ำแข็งสเวหลงสองเยือนประเทศไทย เวลา เก้านาฬิกาสามสิบหกนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังสโมสรกรมอู่ทหารเรือฐานทัพเรือสัตหีบอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีในพิธีต้อนรับเรือตัดน้ำแข็งสเวหลงสองเยือนประเทศไทยเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเจริญพระชนมายุ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเฉลิมฉลองในวาระครบ ห้าสิบ ปีของการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยจีน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การเดินทางมาเยือนประเทศไทยของเรือสเวหลงสอง ภายหลังเสร็จสิ้นภารกิจสำรวจทวีปแอนตาร์กติกา และเดินทางกลับสู่สาธารณรัฐประชาชนจีนในครั้งนี้ เป็นส่วนหนึ่งของความร่วมมือทางวิชาการระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อส่งเสริมการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และเสริมสร้างความเข้าใจด้านสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ และการพัฒนาที่ยั่งยืน อีกทั้งยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจแก่เยาวชน และการพัฒนาความร่วมมือในระยะยาว โดยความร่วมมือจากสถานเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย กระทรวงการต่างประเทศ กองทัพเรือ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ สถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีน กรมความร่วมมือระหว่างประเทศ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติจีน และสำนักงานบริหารกิจการขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้จีน สะท้อนถึงความร่วมมืออันดีระหว่างประเทศไทย และสาธารณรัฐประชาชนจีน ในด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของทั้งสองประเทศ ในการนี้มีพระราชดำรัสเปิดงานพิธีต้อนรับเรือตัดน้ำแข็งสเวหลงสอง ความสำคัญตอนหนึ่งว่า ประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งมายาวนาน ทั้งในด้านวัฒนธรรม เศรษฐกิจ การแลกเปลี่ยนทางวิชาการ ความร่วมมือทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โดยเฉพาะในสาขาสิ่งแวดล้อมและการวิจัยทางทะเล ยิ่งเป็นการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจ และการพัฒนาที่ยั่งยืนในภูมิภาค
ขั้วโลกร้อน
การมาเยือนของเรือสเวหลงสองจึงไม่เพียงเป็นหมุดหมายสำคัญทางวิชาการแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพ
เพื่อประโยชน์
ความร่วมมือและความตั้งใจร่วมกัน
มายาวนาน
ที่จะขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์เพื่ออนาคตของโลก
ภูมิอากาศโลกความหลากหลายทางชีวภาพแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีให้สูงขึ้นเป็นลำดับขอขอบใจกองทัพเรือกรมทรัพยากรทางทะเลข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่า
จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าเรือจุกเสม็ด การท่าเรือสัตหีบ ฐานทัพเรือสัตหีบ ในการนี้ทอดพระเนตรภายในเรือสเวหลงสอง ซึ่งเป็นเรือสำรวจขั้วโลกลำที่สี่ของจีน และถือเป็นเรือสำรวจขั้วโลกลำแรกของจีนที่สร้างขึ้นเองทั้งหมด เป็นเรือตัดน้ำแข็งขนาดกลางที่มีความทันสมัย และมีสมรรถนะสูงที่สุดลำหนึ่งของโลก มีความยาว หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า เมตร กว้าง ยี่สิบสองจุดสาม เมตร กินน้ำลึก สิบสอง เมตร สามารถรองรับลูกเรือได้ สี่สิบ คน และนักวิจัยอีก ห้าสิบ คน รวม เก้าสิบ คน มีภารกิจหลักคือสนับสนุนการสำรวจวิจัยขั้วโลกในหลากหลายสาขา ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศโลก ธารน้ำแข็งวิทยา วิทยาศาสตร์ทางทะเล วิทยาศาสตร์บรรยากาศ ธรณีวิทยาและธรณีฟิสิกส์ นิเวศวิทยาและชีววิทยา รวมถึงการศึกษาสิ่งแวดล้อมทั้งในแผนระยะสั้นและระยะยาว นอกจากนี้เรือยังมีบทบาทสำคัญในการรับส่งนักวิทยาศาสตร์ นักวิจัย พร้อมเครื่องมือและอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงการขนส่งเสบียงอาหาร เชื้อเพลิง และอุปกรณ์ก่อสร้างสำหรับสถานีวิจัยของจีน ทั้งที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ ได้รับการยกย่องว่าเป็นเรือสำรวจอัจฉริยะที่ทันสมัยที่สุดลำหนึ่งของโลก ด้วยการติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจวัดหลายชนิด ครอบคลุมการสำรวจที่หลากหลาย อีกทั้งยังมีเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยสำหรับการประมวลผลข้อมูลทั้งด้านปฏิบัติการและการวิจัย ภายในมีสิ่งอำนวยความสะดวก รวมถึงห้องพัก โรงพยาบาล คลินิกรักษาพยาบาล ห้องสมุด และห้องปฏิบัติการ การที่เรือตัดน้ำแข็งเสวยหลงสองเยือนประเทศไทยครั้งนี้ สืบเนื่องจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี มีพระราชดำริให้นักวิจัยไทย เข้าร่วมการศึกษาวิจัยวิทยาศาสตร์ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ เพื่อพัฒนาความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ขั้วโลกของประเทศ ให้ทัดเทียมกับนานาชาติ และจากการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสำนักบริหารกิจการทางทะเลณกรุงปักกิ่ง และสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีน ณ นครเซี่ยงไฮ้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทำให้เกิดความร่วมมือด้านวิทยาศาสตร์ขั้วโลก ระหว่างมหาวิทยาลัย และสถาบันวิจัยของไทย กับสำนักงานบริหารกิจการขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้จีน และสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีน เพื่อสร้างความร่วมมือในการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับขั้วโลกในด้านต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการเตรียมการรองรับสภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ เปิดโอกาสให้นักวิทยาศาสตร์และนักวิจัยของไทยได้ไปร่วมสำรวจศึกษาวิจัยในพื้นที่ขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ กับคณะสำรวจของสถาบันวิจัยขั้วโลกแห่งจีน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันจำนวน สิบเจ็ด คน นอกจากนี้ยังทำให้ประเทศไทยได้เข้าร่วมในเวทีความร่วมมือระดับภูมิภาค คือการประชุมเรื่องวิทยาศาสตร์ขั้วโลกของกลุ่มประเทศในภูมิภาคเอเชีย เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูล ส่งเสริมการวิจัย และพัฒนาศักยภาพของนักวิทยาศาสตร์ในเอเชีย ให้มีบทบาทในเวทีขั้วโลกอย่างเข้มแข็ง เปิดโอกาสให้นักวิจัยไทยได้เข้าถึงการฝึกอบรม การใช้ทรัพยากรร่วมกัน และการวางแผนวิจัยในลักษณะพหุภาคี ซึ่งจะเป็นรากฐานสำคัญในการยกระดับขีดความสามารถ ด้านวิทยาศาสตร์ขั้วโลกของประเทศไทยอย่างยั่งยืน ในระหว่างนี้จึงได้จัดให้มีกิจกรรมต่างๆ ทั้งกิจกรรมวิชาการ และกิจกรรมสำหรับเยาวชน อาทินิทรรศการสเวหลงทู and See the Unseen in Polar Region ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด ที่สยามพารากอนเพื่อเปิดโลกวิทยาศาสตร์ขั้วโลกให้กว้างขึ้นได้เห็นความสำคัญของการวิจัยขั้วโลกผ่านนักวิจัยไทยและเทคโนโลยีสำรวจที่ล้ำสมัยของจีน มุ่งหวังให้เกิดความตระหนักถึงความสำคัญของขั้วโลกต่อระบบนิเวศและชีวิตประจำวันของเรารวมถึงกระตุ้นความสนใจในวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้อง นับเป็นโอกาสครั้งสำคัญที่นักวิทยาศาสตร์นักวิจัยไทยรวมถึงเยาวชนจะได้แลกเปลี่ยนองค์ความรู้และประสบการณ์กับทีมวิจัยระดับแนวหน้าของจีนซึ่งมีความเชี่ยวชาญในการสำรวจขั้วโลก โดยเรือตัดน้ำแข็งเสวยหลงสองมีกำหนดจอดเทียบท่าที่ท่าเรือจุกเสม็ดการท่าเรือสัตหีบฐานทัพเรือสัตหีบจังหวัดชลบุรีจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้ ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในการมอบถ้วยรางวัลพระราชทานแก่นักกีฬาดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีที่ศาลาหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานำนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สิบ คนเข้ารับรางวัลถ้วยรางวัลพระราชทานประกอบด้วยนักกีฬาสมัครเล่นชายดีเด่นนักกีฬาสมัครเล่นหญิงดีเด่นนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นชายดีเด่นนักกีฬาเยาวชนสมัครเล่นหญิงดีเด่นนักกีฬาอาชีพชายดีเด่นนักกีฬาอาชีพหญิงดีเด่นนักกีฬามวยไทยอาชีพชายดีเด่นนักกีฬามวยไทยอาชีพหญิงดีเด่นนักกีฬาพิการชายดีเด่นและนักกีฬาพิการหญิงดีเด่น ทั้งนี้ในวันที่ สิบหก ธันวาคมของทุกปีเป็นวันกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยได้จัดงานประกาศเกียรติคุณนักกีฬาดีเด่นแห่งชาติเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรตินักกีฬาและบุคลากรกีฬาที่มีผลงานดีเด่นในรอบปีที่ผ่านมาเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ อินดอร์สเตเดียมหัวหมากการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นการสร้างขวัญกำลังใจและเป็นเกียรติประวัติแก่นักกีฬาสืบไป องคมนตรีประชุมคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริครั้งที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด ณ อาคารสำนักงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเขตบางพลัดและประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งจากการติดตามการดำเนินงานของคณะอนุกรรมการที่ผ่านมาทำให้โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในทุกพื้นที่ดำเนินการได้อย่างมีประสิทธิภาพยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในแต่ละพื้นที่ สรุปโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริภายใต้การดำเนินงานของคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชหนึ่งร้อยสิบสองโครงการดำเนินการแล้วเสร็จจำนวนหกสิบเจ็ดโครงการ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าโครงการดำเนินการแล้วเสร็จจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสามโครงการ สำนักงานกปร.ฝ่ายเลขานุการได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสืบสานรักษาต่อยอดมาเชื่อมโยงกับโครงการแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำนวนยี่สิบสองโครงการเช่นโครงการต่อยอดโครงการปรับปรุงคลองผันน้ำร่องสักและโครงการก่อสร้างฝายร่องขุยพร้อมระบบส่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา ประโยชน์ที่เกิดขึ้นคือมีน้ำเพียงพอสำหรับอุปโภคบริโภคประชาชนได้รับความรู้ในการประกอบอาชีพด้านเกษตรกรรมทางด้านประมงปศุสัตว์พืชการแปรรูปผลิตภัณฑ์และการจัดทำบัญชีครัวเรือนมีความรู้ความเข้าใจในการอนุรักษ์ดินน้ำป่า ซึ่งหลังจากมีการพัฒนาต่อยอดโครงการประชาชนมีรายได้เฉลี่ยเพิ่มเป็น แปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทต่อปีซึ่งเดิมมีรายได้เพียง หกหมื่นสี่พันหกร้อยสามสิบเจ็ด บาทต่อปี และฝ่ายเลขานุการได้รวบรวมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ มีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนเสนอแนะให้เป็นโครงการต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในช่วงวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน เก้า โครงการตามพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสืบสานรักษาต่อยอดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่ทำไว้แล้วให้ก้าวหน้าเกิดประโยชน์ดียิ่งขึ้น ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานมอบให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบ เวลา สิบสี่นาฬิกาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางพาติเมาะสดียามูผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายมูตรีดารีแลเมาะและสมาชิกเอกมูริดันอาบูสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่ขณะวิ่งออกกำลังกายบนถนนภายในหมู่บ้านหมู่ที่สามบ้านละเวงตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลปัตตานี เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นางผาติเมาะสดิยาโมผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่นายหมูใหญ่มูฮัมหมัดเทาเพชรเจมาและสมาชิกเอกมรูดิงปิสมาชิกกองอาสารักษาดินแดนชุดคุ้มครองตำบลดอนทรายอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานีที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เดียวกันและเข้ารับการรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลไม้แก่นอำเภอไม้แก่นจังหวัดปัตตานี
บ้านเราในวันนี้แล้วก็เช่นในความห่วงใยของพระองค์ท่าน
จบข่าวในพระราชสำนักแล้วอีกสักครู่กลับไปที่คุณเจษฎาและคุณวันวิสาช่วงนี้ดิฉันออนศินีอมรโมลีสวัสดีค่ะ